สวัสดีค่ะ พบกับช่องป้าแมวเกษตรวัยทอง บรรยากาศเช้าๆ ป้าแมวมาเก็บแตงกวา แตงกวาก็บ่งามดอก ยามหนาว มันแคระแหม <laughs> แล้วบัดนี้ป้าแมวใส่ปุ๋ยเข้าไป ใบมันหลาย เวลาเก็บป้าแมวก็ต้องได้พือหานำอันใบ คือจั่งจั่งซี้ก็บ่ค่อยขึ้น ต้องได้มาตามมัด ตามมัด ถ้าใบเพิ่นหลายก็ต้องมาตัดออก นี่ ให้มันโล่งๆ จั่งซี้ <laughs> ให้มันโล่งๆ จะได้เห็นอันหน่วยแตงจั่งซี้ เนี่ย <laughs> มันจะได้เก็บง่าย มื้อนี้ป้าแมวก็มาเก็บแล้วล่ะ เก็บเสร็จก็เลยถ่ายอันบรรยากาศให้อันท่านผู้ชมเบิ่งนำกันเนาะ อัน <laughs> ป้าแมวละเฮ็ดอันกรรไกรอันหนีบแตงกวา จักหลงวางไว้ไส อยู่แถวๆ ป่าแตงนี่ล่ะ <laughs> ป้าแมวถือมาสองอัน หนีบไปหนีบมาหลงวาง หลงวางไว้ไสอันหนึ่ง ก็เลยได้ใช้กรรไกร <laughs> โอ้ย แฮ่งด้ามสีเขียวคือกันล่ะกับอันพุ่มแตงกวา <laughs> แตงกวาบ่งาม แต่ว่าผลผลิตก็บ่ดี ราคาเนี่ยดีดี <laughs> ธรรมดาแล้วเนาะ อันใดมันอึดกะ อันนั้นล่ะมันแพง กิโลละ 14 บาท หน้าสวน ป้าแมวก็เก็บได้อยู่ มาตรฐานทุกวันกะประมาณ 50 กิโล <laughs> บ่ได้ปลูกหลาย แล้วบัดนี้เพิ่นกะมีการแคะแกรนเนาะ ลัง ก็เลยเฮ็ดให้ผลผลิตเฮาน้อย พอผลผลิตน้อยก็ราคาดีบัดนี้ นี่เป็นแตงที่ป้าแมวเก็บขึ้นมาแล้ว <laughs> ใส่อันถังสี ใส่กระสอบ ป้าแมวจะเอาไปคัดไอ้ขนาดเพิ่นอยู่บ้าน ผลผลิตเฮา คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอก ป้าแมวพาชวนมาเก็บแตงซอยป้าแมว <laughs> ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่คอมเมนต์กันเข้ามาเนาะจ้ะ เดี๋ยวมันจะสาย ป้าแมวจะได้กลับลงไปหาอัน <laughs> กรรไกรหนีบ <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆ ท่านเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ